สวัสดีครับ พบกับปื้มอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็พามาชมอีกหนึ่งคันเหมือนเดิมนะครับกับแนวทางการแต่งสายลุยนะครับ คันนี้ไม่ใช่ Ultimate นะครับผมคันนี้เป็น Elegant หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับในส่วนแรกก่อนเลยเนาะมาตามมา นี่นะครับผมครอบกระจังหน้าดำด้านนะครับหลายๆคนเนี่ยออกรุ่น Ultimate มานะครับผมก็อยากได้กระจังหน้าดำเหมือนตัว Active อ่าทางผมก็ได้หาของแต่งมารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้กระจังหน้าดำดุๆแบบนี้นะครับก็ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับติดตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับสวยงามเลยได้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็จะมีชิ้นด้านบนตรงนี้ นะครับผมชิ้นเขี้ยวสองชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นตัว Y นะครับด้านล่าง อ่าครบๆเลยสี่ชิ้นจบๆสวยงามดุๆนะครับผม <coughs> คราวนี้ก็ ลูกค้าก็แต่งแบบเป็นสไตล์แบบดำดุสายลุยนะครับมองเผินๆนะครับก็ดูสวยงามเลยนะครับดำดุเลยนะ โอเคถัดมาเรามาเจาะลึกรายละเอียดในส่วนของล้อกันนะครับ คอนเซปต์เดิมสายลุยนะครับมาพร้อมกับยาง Cooper เอ ที สาม นะครับผม อ่าบอกเลยว่า เสียงอาจจะดังนิดนึง นะครับแล้วก็มีความกระด้างนิดนึงนะครับแต่ว่าได้ความสวยงามนะครับรถคันนี้ไม่ได้โหลดเนาะก็ ความสูงปกติเลยนะครับล้อเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับมาพร้อมล้อ Fuel ยาง Cooper นะครับผมราคาชุดละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมก็รวม turn ไปเลยนะครับสำหรับรุ่น Elegant แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultimate ก็จะ turn ได้ราคาถูกกว่านะครับผมราคาจะลงไปอีกเนาะ ยังไงถ้าสนใจจริงก็เดี๋ยวจัดโปรพร้อมล้อให้นะครับ สอบถามมาได้เลยนะโอเค ก็เบื้องต้นแล้ว ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ก็ในส่วนด้านหลังเลยดีกว่าไปเชิญด้านหลังเลยครับอ่าถัดมานะครับเป็นคาดเอวจากค่าย Freeform นะครับ ก็มีความสวยงามตัดดำแดงนะครับผมคันนี้ก็เป็นคาดเอวแบบมีไฟเนาะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับให้ตากล้องอยู่นี้ก่อนเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า จะเห็นว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเส้นสายนะครับเส้นสายยาวเลยนะครับเชื่อมกับตัวไฟท้ายสู่ไฟไฟท้ายเลยนะครับผมตอนหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยอาจจะรบกวนสายตาผู้ใช้ทางนิดนึงนะครับมันอาจจะจ้าหน่อยแต่ว่า เราก็ได้ความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมคันนี้ก็ Elegant หนึ่งจุดเก้า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะมารีวิวแนวทางการแต่งหลายๆแบบให้ดูนะครับผมเผื่อลูกค้าเนี่ยดูเป็น guideline นะว่าอยากแต่งแบบไหนก็แจ้งปื้มได้เลยนะเพราะว่าปื้มก็มีของแต่งรองรับทุกจุดอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ อย่าลืมติดตามเพจนะครับอีซูซุกับเซียวปื้มครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด นะครับผมปื้มยินดีรับสายทุกคนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ